สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดู EQ ของ เคนวูด นะครับ รุ่น GE 800 นะครับ ตัวนี้ไฟ 220 นะครับ ไฟบ้านเรานะครับ ตัวนี้ปรับเสียงได้ดีเลยนะครับ อันนี้เป็น line in line out นะครับ 2 อันนะครับ ส่วนตัว jumper นี่ ถ้าจะใช้ห้ามถอดนะครับ ถ้าจะใช้ EQ อะครับ ห้ามถอดปั๊ม jumper ออกนะครับ ถ้าถอดข้างในข้างหนึ่งก็จะดังข้างเดียวนะครับ เพราะมันจะเป็นซ้ายกับขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมี AC outlet ออกมาด้วยนะครับ ตัวปรับ selector ไฟนะครับ กราฟิกสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันแล้วเรามา test กันแป๊บหนึ่งครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ EQ รุ่นนี้ปรับ normal นะครับ แล้วก็มีกราฟิกขึ้น 2 จอนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งแสง EQ นะครับ สองข้างก็คือถ้าปรับต่ำลงมา EQ ก็จะเต้นน้อยลง ถ้าปรับสูงขึ้นไป EQ ก็จะเต้นมากขึ้น ปรับได้ 9 band นะครับ ตัวนี้ปรับได้ 9 band เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ
เธอบอกว่ารักนั้นกินไม่ได้ เธอไม่เข้าใจ ยามรักไม่กินก็อิ่ม ลองทบทวนดู สัมผัสอ่อนนิ่ม ไม่อิ่มไม่หิวพำเพ้อรำพัน เพ้อรำพันรำพันว่าฉันรักเธอ เพ้อรำพัน ตรงนี้ตรงนั้นหนักหนา เพ้อรำพันไปต่างๆนานา นัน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 นาอยู่นานสองนาน เธอบอกว่ารักแล้วมักร้องไห้ เธอไม่เข้าใจ ร้องไห้เพราะใจต้องการ ได้รักมาครอง ให้ยั่งยืนนาน จึงหวั่นจึงไหวเพราะใจไม่พอ คืนเงียบเหงาแสงดาวบายเบียง ได้ยินเสียงนกในหัวใจเราร้อง เห็นน้ำตาห้อยทากลางน้อง เมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือกบางๆก็แตกสลาย เหมือนดังใจฉันที่มันต้องแตก มันร้าวมันแหลก ยามจนเธอทนไม่ได้ ไม้เท้ายอดทอง ถือครองด้วยใจไม่ใช่ด้วยเงินหรือหน้างดงาม หน้า งดงามงดงามเมื่อยามเป็นสาวระยามยาวความสาวก็เพียงสั้นสั้นระยะปลายร่างกายก็หย่อนก็ยานหย่อนหย่อนยันยานที่อยู่กันนานเพราะฉันรักเธอ
เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ ผมจะวัดขนาด หน้ากว้างให้ดูนะครับ หน่วยเป็นเซนนะครับ หน้ากว้างจะได้34เซนนะครับ ส่วนความลึกนะครับ ความลึกของเครื่องนะครับ ความลึกของเครื่องจะอยู่ที่34เซนนะครับ ส่วนความสูงของเครื่องนะครับ ความหนาของเครื่องนะครับ จะอยู่ที่7เซนนะครับ ตัวสไลด์ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวสไลด์ใช้งานได้ปกติเลยไม่คอกแคกเลยนะครับ ถ้าเราเลือก Input ก็มาเลือกด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ